ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยมันไม่มีใครเลยมาสอนให้พวกเราทวนกระแสมารู้จักจิตเหมือนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ปรารถนาอยากให้พวกเรา ทั้งอนันตจักรวาลทั้งกายหยาบกายละเอียดพ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมด เข้านิพพานให้หมดนั่นเอง นิพพานคือจิตเรานั่นแหละ ถ้าจิตเราไม่โง่ยึดนามธาตุนี่นะไม่โง่ยึดในความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ยจิตจะไม่เกิดทั้งหมดเลย เห็นให้ได้ว่ามันเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดเห็นให้ได้เนี่ยพูดแต่ละคำถ้าเรายึดในเสียงนี้นะที่เราพูดอยู่ในใจตลอดถ้าเรายึดเสียงมันนะ ยึดว่าไอ้เสียงนี้มันเป็นเสียงมันมีตัวตนเมื่อไหร่นะยึดเกิด มันง่ายๆแค่นี้ จิตมันเกิดทุกขณะแต่ไม่เห็นถ้าเราเห็นได้โอ้นี่เราคือจิตเกิดโอ้โหมันจะ ขาดสะบั้นเลยมันจะระเบิดเลยมันจะโล่งอัศจรรย์เลยล่ะบอกให้ ถ้าเราเห็นได้มานะว่าที่ได้ยินเสียงเนี่ยมันได้ยินของมันเอง มันลิ้มรสมันรับรู้ของมันเอง พอตักอาหารเข้าปากเห็นได้ว่ามันรู้ของมันเองเมื่อไหร่เราเราน้ำตาร่วงเนี่ย เราจะรู้ว่าการไม่เกิดเป็นยังไง ขณะที่มีกลิ่นมากระทบเราสังเกตโดยดีมันได้กลิ่นของมันเองเราเห็นได้ว่ามันได้กลิ่นของมันเอง ถ้าเห็นได้นะมันจะระเบิดเลยบอกให้ เหมือนกับเราโดนถูกกระชากออกมาจากไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย ไม่เห็นตัวเองเอ้าเราคือธาตุใสๆเลยเนี่ย ไม่มีอรูปร่างด้วยเรา เรามันจะน้ำตาร่วงมันจะอัศจรรย์มากมันจะเสียงสาธุดังลั่นเลยสว่างจ้าขึ้นมาเลยล่ะบอกให้ เพราะเราคือจิตซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตได้รู้ความจริงนี้จิตจะหลุดออกมาพร้อมมันจะเกิดองค์ความรู้แห่งปัญญาสว่างจ้าขึ้นมาในเนื้อจิต โอ้ยความรู้นี้มันเป็นความรู้ที่ มันไม่มีในตำรา มันจะเกิดขึ้นประจักษ์แต่ผู้ที่ได้เห็นความจริงนี้ ได้มาเห็นว่าเราคือธาตุใส บริสุทธิ์มาก ไอเสียงที่พูดนี้ไม่ใช่เราเห็นชัดมากแล้วนี่มันเป็นตลอดเลยนะถ้ามันได้เป็นแล้ว มันจะเห็นเลยมันไม่ต้องไปฝึกสติไม่ต้องรักษาจิตไม่ต้องปฏิบัติ เพราะมันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลาเลยจิตอะ จิตแสดงความบริสุทธิ์ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่ตลอด และจิตตสังขารก็แสดงอนัตตาอยู่ตลอดเนี่ยไอ้นามธาตุเนี่ยมันแสดงอนัตตาอยู่ตลอดเลยเนี่ยเสียงที่พูดเนี่ยมันแสดงอนัตตาอยู่ตลอดเห็นไหม เห็นไหมว่าเสียงนี้ไม่มีตัวตนมันแสดงความไม่มีตัวตนอยู่ตลอดมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เนี่ย มโนภาพอารมณ์ อาการรับรู้มันก็เป็นเพียงอะไรบางอย่างที่กระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เนี่ย มันไม่เคยมีตัวตนเลยสิ่งเหล่านี้มันปรากฏแล้วมันก็สลายไปของมันเอง คือมันไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ มันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยมันมันปรากฏสลายเป็นคำเป็นคำเป็นคำเป็นขณะเป็นขณะ ทั้งความคิดทั้งมโนภาพทั้งอารมณ์ทั้งอาการรับรู้มันทำงานของมันอยู่เงี้ย อุปมาเหมือนกับว่า มันมีห้องห้องหนึ่ง มันมีไอ้ตัวคิดกับไอ้ตัวรู้มันทำงานอยู่ด้วยกันอยู่สองตัวเนี้ยไอ้ตัวคิดก็ทำหน้าที่พูดเป็นเสียงพูด แล้วก็ปรุงเป็นมโนภาพแล้วก็ปรุงเป็นอารมณ์ส่วนไอ้ตัวรู้ก็ทำหน้าที่รับรู้ ไอ้สองตัวเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยมันมันอยู่ในห้องห้องนั้น ไม่มีเราเลย เข้าใจไหม <laughs> พวกเรา แค่ ฟังธรรมะพระอาจารย์มากๆ สมัยพุทธกาลคือพระพุทธเจ้าทุกองค์แหละพูดธรรมะให้ฟัง ใครฟังเข้าใจบรรลุเลย เพราะมันเป็นเรื่องแค่จิตมันมันต้องการองค์ความรู้แค่นั้นเอง จิตเราเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เขาต้องการแค่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ถ้าจิตได้มารู้ว่าตัวเองเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เมื่อไหร่ จิตมันจะหลุดออกจากจิตตสังขารทันทีอุปมาแบบนั้นนะ จิตตสังขารจะพังทลายออกจากจิตเลยอุปมาแบบนั้นก็ได้ อุปมาว่าถ้าเกิดจิตเราเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มันถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อบางๆใสๆเยื่อบางๆใสๆนี้แตกพวกออกไปเมื่อไหร่มันฟองสบู่ฟองสบู่แตกพวกเมื่อไหร่นะความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ในฟองสบู่มันจะกลืนไปกับความว่างเปล่าใสๆทั่วทั้งอนันตจักรวาลเลย เข้าใจไหมเหมือนพวกเราขังตัวเองไว้ในกรอบอะไรบางอย่าง แรกเริ่มก็เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์กลืนไปทั้งอนันตจักรวาล อยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากเรียนรู้ ว่าเราคืออะไรกันแน่ อยากเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอยากเรียนรู้ตัวเองด้วยว่าตัวเองคืออะไรกันแน่ นี่คืออวิชชาความไม่รู้ ทีนี้ก็เริ่มเรียนรู้ถูกไหม กลายเป็นว่าจิตเราเป็นธาตุเรียนรู้ จิตเราต้องการเรียนรู้ว่าตัวเองคืออะไร พอจิตได้สร้างอาการคือเยื่อบางๆมาห่อหุ้มตัวเองที่นี่เหมือนขังอ่ะ มันสร้างกรงขังมาขังตัวเองไว้ จะได้เป็นเกราะป้องกันเรียกว่ามีกายละเอียดแล้วกันอ่ะ จิตได้สร้างกายละเอียดขึ้นมาครอบตัวเองไว้ เป็นนามธาตุเป็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ยนะ จิตเราได้สร้างนามธาตุตัวนี้มาห่อหุ้มตัวเอง เป็นกายละเอียด ทีนี้ดีใจว่าตัวเองมีกายละเอียดแล้ว พวกเราดีใจว่าพวกเรามีเสียง นี่เสียงของเรานี่เรากำลังพูดว่างั้น นี่เรากำลังนึกอยู่นะนี่นี่เราเรานึก นี่เรากำลังมีอารมณ์พอใจอยู่นะเรากำลังไม่พอใจนะเรากำลังเฉยๆอยู่นะเรากำลังสงบนะขี้โม้ให้กันฟังเก่งแล้วเกิดตอนนี้ฉันสงบมาก นี่เรากำลังมาอาศัยนามธาตุอยู่อะ เล่นอยู่กับนามธาตุจิตเกิดอยู่ทุกขณะเห็นได้ไหม พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราพ้นจากการเวียนว่าย ตายเกิด พระพุทธเจ้าแค่ชี้ให้พวกเราเห็น ว่านามธาตุนี้มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่เรา อย่ายึด มันไม่มีตัวตน พระพุทธเจ้าพูดชัดมา พวกเราแค่น้อมเข้าใจตาม แล้วอย่า เถียงพระพุทธเจ้าแค่นั้นเอง พวกเราไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชายบรรลุธรรมได้ทุกคนล้านเปอร์เซ็นต์แค่ฟังธรรมพระอาจารย์ พระอาจารย์ พูดแต่แก่นพระศาสนา ชี้ให้พวกเราเห็นธรรมในธรรมเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นธรรมะสูงสุด ในมรรคในการปฏิบัติเรียกว่าเอกยนมรรค เป็นทางสายเอกทางสายเดียวเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นสัมมาทิฏฐิด้วย อะไรก็ตามที่ไม่ใช่หลักอนัตตานั่นไม่ใช่สัมมาทิฏฐินั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ เรียกว่าจิตวิปลาสเลยแหละ ธรรมะเหล่าใดที่ต่ำกว่าหลักอนัตตานะ ธรรมะเหล่านั้นเรียกว่าธรรมะประเภทวิปลาส พระพุทธเจ้าถึงบอกสอนนะว่าพวกเราจิตพวกเราเป็นจิตวิปลาส เห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน จิตวิปลาสไม่พอสัญญาก็วิปลาสทิฏฐิก็วิปลาสอีก เพราะอะไรเพราะอาวิชชา เห็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนว่ามีตัวตน <laughs> พวกเราก็ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุต้นกำเนิดไม่มีรูปร่างแต่พวกเรามาสำคัญว่าเรามีตัวตนมีรูปร่าง สอนกันให้เอาร่างกายไปปฏิบัติสอนกันให้เอารูปร่างไปปฏิบัติ ต้องอยู่ที่นั่นที่นี่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องท่องตำรา นั่นมันส่งจิตออกนอกนั่นเล่นอยู่กับรูปธาตุ เข้าใจไหม หลงอยู่กับนามธาตุ อาศัยนามธาตุปรุงแต่งยึดถือรูปธาตุ หลงอะไรกัน ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆทำไมไม่เข้าใจ ศึกษาธรรมะถ้ามันถูกจริงอ่ะศึกษาจนอายุแปดสิบแล้วไม่เห็นบรรลุธรรมเลย ถ้าจับหลักธรรมได้ถูกมันไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือน อาจารย์บอกเลยใครฟังธรรมะพระอาจารย์ไม่เกินเดือนชีวิตพวกเราเปลี่ยนเลย แล้วบางคนนะใช้เวลาแค่วันเดียวไม่เกินเจ็ดวันบรรลุธรรมเยอะมาก หลายคนมากใช้เวลาไม่ถึงเดือนด้วยบรรลุธรรม ร้องไห้เลยน้ำตาร่วงด้วยสว่างไสวด้วยได้ยินเสียงสาธุด้วยบางคน เหมือนอุปมาเหมือน อย่างเงี้ย เวลาที่พวกเรานอนหลับอยู่ อยู่ดีเราสะดุ้งตื่นขึ้นมาลุกจากที่นอนนั่นแหละ เราจะรู้เองว่าเราบรรลุธรรมเป็นแบบนั้นเหมือนเรากินข้าวไปเรื่อยมันเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะอิ่มตอนไหนไม่รู้หรอก เมื่อเรานอนเหมือนกันเราไม่รู้หรอกว่าเรานอนอิ่มตอนไหนเราไม่รู้เลย แต่พอเราอิ่มแล้วมันจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเอง เวลาเรากินข้าวอิ่มแล้วเราจะรู้เองว่าเราอิ่มแล้ว นั่นแหละ บรรลุธรรมเป็นอย่างนั้นอุปมาการบรรลุธรรมอีกอย่างหนึ่งให้มันชัด ขณะ อ่าขณะที่พวกเราจำไว้เลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตหลุดออกมาจากนามธาตุเพราะรู้แจ้งว่านามธาตุไม่ใช่เรา รู้แจ้งได้เมื่อไหร่นะ ว่าเสียงเนี้ยมันไม่มีตัวตนมโนภาพอารมณ์อาการรู้ไม่มีตัวตน มันไม่มีใครเป็นเจ้าของรู้ได้เมื่อไหร่ด้วยจิตนะจิตหลุดออกจากนามธาตุเมื่อไหร่จบเลยนะจิตต้องเข้าใจ เพราะงั้นการฟังธรรมเรามีหน้าที่น้อมตามน้อมตามเข้าใจได้จิตหลุดพวกจบ ให้เข้าให้ถึงใจนะความรู้นี่ให้มันเข้าให้ถึงใจจนจิตพวกเรามันเกิดความเข้าใจ มันเข้าถึงใจ ไม่ใช่จำนะพระอาจารย์ไม่ได้สอนให้จำไม่ได้สอนให้คิดนะ ทำตัวเหมือนไส้เดือนเหมือนผู้ไม่มีสมองไม่ต้องคิดไม่ต้องจำ น้อมจิตตามอย่างเดียวธรรมะเป็นเรื่องน้อมตาม โยนิโสไม่เป็นเองถ้าโยนิโสเป็นบรรลุไปตั้งนานแล้ว การบรรลุธรรมเป็นแบบนี้ ขณะที่เรา ใช้ชีวิตปกติเนี่ย เราคิดในใจเนี่ย เอ๊ะทำยังไงถึงจะบรรลุธรรมเอ้า เอ้าเฮ้ยใครพูดเนี่ย เฮ้ยนี่เลยเสียงนี่เลยที่มันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมา น้ำตาแตกพั่วเบาโล่ง เห็นเสียงตัวเอง เห็นเสียงที่มันพูด <coughs> เห็นเสียงที่มันพูดอยู่ <coughs> เห็นเสียงตัวเองพูด เอ๊ะทำไมไม่บรรลุธรรมสักทีเอ้าเฮ้ยไอเสียงนี้ใครเนี่ย เฮ้ยนี่เหรอคือนามธาตุเอ้าไอเสียงนี่เหรอที่มันสร้างเรื่องทั้งหมดแล้วน้ำตาร่วงน้ำตาแตกเลยโพล่งมันหลุดออกมาจาก ไอเสียงนี้ มันไม่ใช่หลุดออกมาหรอกประมาณว่า มันเกิดความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขึ้นมาเพราะนามธาตุเพราะไอเสียงนี้เองนี่ที่มันสร้างเรื่องทุกอย่างว่าเราเป็นมนุษย์ เสียงนี้มันให้ค่าว่าเราเป็นมนุษย์ เสียงนี้มันบอกว่านี่แขนซ้ายนี่ขาซ้าย ไอ้สิ่งนี้ไม่เคยมีชื่อแต่ไอ้เสียงนี้มันบอก จิตมันอาศัยนามธาตุเพื่อจะเข้าใจรูปธาตุเข้าใจไหม เพราะงั้นเนี่ยเสียงนี้มันจะให้ค่ากับทุกอย่างเลย ว่าเรามีพ่อแม่ญาติพี่น้องนี่บ้านเรานี่รถเรานี่เงินเรานี่ทรัพย์สมบัติเราเรามีชื่อเรามีนามสกุลเราเป็นชายเป็นหญิงนี่แขนขาร่างกายของเรา นี่หัวใจเรานี่ตับเราปอดเรา เสียงนี้พูด พอเราเห็นว่าเอ้าเฮ้ยเสียงนี้นี่เหรอที่มันให้ค่าทุกอย่างมันจะระเบิดตุ่มในขณะจิตนั้นมันสว่างจ้าในจิตน้ำตาแตกน้ำตาร่วง มันเหมือนกับว่าเราโดนดึงออกมาจากไอ้ไอ้ก้อนร่างกายดึงกระชากออกมาจากก้อนร่างกาย เราเห็นว่าเอ้ามันมีแต่ไอ้เสียงนี้เหรอที่มันสร้างเรื่องทุกอย่างทีนี้ พอเราเห็นไอ้เสียงนี้ไปบ่อย เห็นว่าเอ้า แล้วอารมณ์มันก็ไม่ได้พูดไม่จาอารมณ์ก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นมโนภาพก็เป็นของมันอยู่งั้นเอาไอ้เสียงนี้มันให้ค่าเหรอ มันเหมือนโดนกระชากออกมาจากอารมณ์แต่มันยังไม่ขาด แล้วมันก็รู้ต่อไปรู้ไปรู้มาเอ้า ทำไมมันรู้ของมันเองตลอดเลยมันเห็นเสียงพูดตลอดเลยเรียกว่าจิตมันตื่นรู้อยู่ภายในเป็นอัตโนมัติแล้วค่ะเนี่ย มันจะเห็นความคิดตัวเองตลอดเวลาแล้วมันไม่สนใจอารมณ์ไม่สนใจ มโนภาพแล้วด้วย บอกให้มันขาดออกจาก การเล่นอารมณ์แล้วเรียบร้อยเลยมันไม่สนใจอารมณ์แล้วขั้นนี้เป็นขั้นที่แบบอัตโนมัติ มันทิ้งอารมณ์ไปหมดแล้ว มันหลุดออกมา ถูกกระชากหลุดออกมาเป็นขั้นที่แบบจะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่แล้ว มันเห็นความคิดตลอดเลยแต่มันรู้อยู่ว่าความคิดไม่ใช่เราแต่มันก็เห็นตลอดเลย มันมันยังไม่ขาดมันยังรู้อยู่ไอ้ตัวรู้ก็รู้อยู่ไอ้ตัวคิดก็คิดอยู่มันเห็นอยู่ตลอดเลย มันปั่นทั้งวันทั้งคืนอยู่ดีๆมันก็รู้ขึ้นมาว่าเอ้า เอ้ามันอะมันมันหายใจของมันเองอะ เอ้า มันได้ยินเสียงของมันเองเหรอมันรู้ของมันเองเหรอเนี่ย สมมติว่า สมมติว่าเรากำลังตักกับข้าวเข้าปากพอเราตักกับข้าวเข้าปากปุ๊บเรารู้สึกถึงรสชาติหวาน พอรู้สึกปุ๊บ เอ้า แล้วก็ระเบิดเลย คือมันรู้ว่าที่รู้อยู่เนี่ยมันรู้ของมันเอง เราไม่ได้ตั้งใจบอกว่าเฮ้ยแกหวานเดี๋ยวนี้นะแกต้องอร่อย มันไม่ได้บอกนะ อยู่ดีมันก็รู้ขึ้นมาว่าเอ้ามันรู้ของมันเองเหรอเนี่ย แล้วก็ระเบิดเลย แล้วความคิดที่มันเห็นอยู่ตลอดเวลาขณะนั้นมันก็ขาดสะบั้นด้วย เหมือนเราโดนกระชากออกมาจากไอ้ไอ้อาการรู้กระชากออกมาจากไอ้เสียงนี้ด้วย พอโดนกระชากออกมา มันเหลือแต่ความว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ แล้วมันเห็นชัดเจนว่าเสียงนี้อาการรู้มันไม่ใช่เราอ่ะ มันเป็นอาการกระเพื่อมอยู่รอบนอกอ่ะ เหมือนอาการกระเพื่อมที่อยู่ห่างๆเราอ่ะมันกระเพื่อมอยู่แต่มันไม่ใช่เราอ่ะ เหมือนเขายิงระเบิดปรมาณูทำลายกันและกันอยู่แต่มันไม่ใช่เราอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราด้วย อุปมาเหมือนกับว่าโลกใบนี้มันระเบิดเลยแต่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกใบนี้เลยอ่ะ เหมือนเราอยู่นอกโลกอ่ะแล้วเรามองมาที่โลก โลกจะวุ่นวายแค่ไหนจนสุดท้ายเขาระเบิดกันจนโลกใบนี้แตกละเอียดเลย แต่มันไม่มีเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราไม่เกี่ยวกับอะไรนะแม้กระทั่งจักรวาลเนี้ยมันระเบิด เราไม่ได้อยู่ในจักรวาลนั้นนะ ทั้งมหาอนันตจักรวาลมันระเบิดไปหมดเลย มันไม่มีเราอยู่ตรงนั้นนะ พอมันเกิดความรู้แบบนี้คือเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับขันธ์ห้าเลยอ่ะ มันเจอแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แล้วน้ำตาแตกน้ำตาร่วงแล้วมันก็โล่งเบาสุดๆมันไม่เบาได้ไง จิตเราเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อ่ะ มันก็เบาไงที่มันหนักเพราะจิตมา อาศัยมาสวมชุดแห่งกายละเอียดเรียกว่าสวมนามธาตุเนี่ย พอจิตมาสวมนามธาตุมันก็หนัก พอไปสวมรูปธาตุยิ่งหนักเลยทีนี้ เมื่อเราคลายออกจากร่างกายมาได้มันจะเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความหนัก เมื่อเราคลายออกมาจาก อาการก่อยึดนามธาตุได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มเบาขึ้นมามากเลย ทีนี้มันคลายออกมาจากการยึดนามธาตุนี้ ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรเบาเลย ทีนี้พอมันขาดสะบัดหลุดพั่วออกมาจากการสวมใส่นามธาตุนี้ หลุดออกจากนามธาตุเลย ทีนี้มันเบาโล่งสุดๆมันกลืนไปทั้งอนันตจักรวาลมันเป็นความใสๆว่างเปล่าไม่มีรูปร่าง ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่มืดไม่สว่าง พอเป็นแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเห็นเต็มหัวใจว่าเฮ้ย มันร้องไห้มันกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารู้ได้ไงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบคนมนุษย์มันจะรับได้ไหมมนุษย์มันเชื่อว่ามันเป็นมนุษย์อะ พวกเราดันมาเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ พอไปเกิดเป็นสัตว์ก็เชื่อตัวเองเป็นสัตว์อีกสุดแล้วจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นตัวอะไร ฮะ พอได้แจ้งในธรรมจึงได้เข้าใจโอ้โหเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ธรรมชาตินี้มันเป็นอมตะธาตุอ่ะ มันไม่มีกลางวันกลางคืนแล้วแล้วมันไม่มีเพศด้วยมันไม่มีใครคลอดมันขึ้นมา มันไม่มีกาลเวลา มันเป็นธรรมชาติที่เป็นปัจจุบันธาตุที่มันเป็นธาตุที่มันตื่นรู้เบิกบานอยู่ที่ตัวของมันมันใสของมันมันบริสุทธิ์ของมัน มันรู้ทุกสรรพสิ่งแต่มันไม่ยึดสักสิ่งคือมันไม่เป็นอะไรกับอะไรแต่มันรู้หมดเลยอ่ะ มันบริสุทธิ์สุดๆ พวกเรา ไม่ต้องไปอยากได้ไม่ต้องไปอยากเข้าถึงฟังเทปพระอาจารย์ดีๆเดี๋ยวจิตมันจะคลายออกคลายออกคลายคือมันคลายออกจากความยึด จะมายึดอะไรกับเสียงนี้เสียงนี้มันมีตัวตนซะที่ไหนเล่า มโนภาพเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันมีตัวตนซะที่ไหน มันสุข ไหนสุขอะหน้าตาเป็นไงหยิบมาดูสิปั้นเป็นก้อนได้ไหม แล้วก็ทุกข์แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ทำไม ไหนความทุกข์อยู่ตรงไหนปั้นเป็นก้อนเอามาให้ดูสิ ถ้ามันเป็นตัวเป็นตนอยู่จริงเตะมันทิ้งสิความทุกข์อะ ถ้ามันความทุกข์มันมีตัวมีตนอยู่จริงอะเตะมันทิ้งเลย ถ้าความสุขมีตัวมีตนจริงๆเตะมันทิ้ง สุขกับทุกข์มันเหมือนกับโป้กับก้อยอะ กุศลอกุศลเหมือนโป้กับก้อยดีกับชั่วเหมือนโป้กับก้อยสุขกับทุกข์เหมือนโป้กับก้อย ถ้าเราอยากได้สุข แสดงว่าเรากำลังหลงยึดในอารมณ์ แล้วพอมันไม่เป็นดังที่เราคิดมันจะเกิดความทุกข์ พอเป็นอย่างที่คิดมันจะเกิดอารมณ์สุข อารมณ์เกิดขึ้นมาจากความคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดเรื่องอะไรนะแล้วมันเป็นอย่างที่คิดนะมันจะเกิดอารมณ์สุขเสมอจำไว้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกอะไรบางอย่างแล้วมันเป็นอย่างที่เรานึกมันจะเกิดอารมณ์สุข เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดนึกแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเรานึกมันจะเกิดอารมณ์ทุกข์ แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเข้าใจไหม มันเป็นเพียงอาการมันเป็นเพียงไอ้เสียงเนี่ยมาพูดให้เข้าใจ แต่ไอ้เสียงนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง เหมือนกับมาเล่าให้พวกเราฟังว่า พวกเราในโลกแห่งความฝันนะ มันมีร่างกายพวกเราจริงๆนะ มันมีครอบครัวมีญาติพี่น้องจริงๆเรามีชื่อมีนามสกุลจริงๆเรามีอายุเราดิ้นรนแสวงหาอยู่หากินสร้างฐานะครอบครัวมาหลายตระกูลหลายเผ่าพันธุ์แล้ว ตั้งแต่รุ่นปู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 ่เลยจนถึงปัจจุบันนี้ เราเป็นลูกหลานครอบครัวตระกูลนี้นะ แล้วตอนนี้พวกเราต้องปฏิบัติธรรมนะต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเรื่องราวมากมายเลย พวกเรา ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมากมายเลยใช่ไหม นี่คือความฝันนะ พวกเราจะว่าไง พวกเราจะรับได้ไหม <laughs> ใครรับความจริงข้อนี้ได้เมื่อไหร่ก็ไม่เกิดจบ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาพระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในความฝัน ทั้งหมดเป็นความฝันนะ อย่ามายึด เมื่อเราไม่ยึดไอ้ร่างกายเนี่ยจิตของเราเนี่ยไม่ยึดรูปธาตุนามธาตุเนี่ย เพราะมันเป็นความฝันเนี่ยถ้าเราไม่ยึดมันสักอย่างนะ พวกเราก็จะไม่ทุกข์กับอะไรจะไปทุกข์ทำไมมันเป็นความฝัน จะร้องไห้ทำไม มันเป็นความฝันเข้าใจไหม จะมาดีใจอะไรจะมาหลงดีใจอะไรจะมาอวดดีอวดเก่งทำไมมันเป็นความฝัน ใช้ชีวิตไปอย่าไปยึดอย่าไปทุกข์กับอะไร ไม่เข้าใจฟังมากๆฟังให้เข้าใจไม่ได้พูดเพื่อหวังอวดเก่งไม่ได้พูดเพื่อหวังเอาอะไรไม่ต้องการเงินทองลาภยศสรรเสริญ พระอาจารย์ไม่แสดงตัวไม่ต้องมาหาพระอาจารย์ไม่ต้องมากราบมาไหว้ไม่ต้องมาอะไรกับพระอาจารย์เลย พระอาจารย์ขออย่างเดียวขอให้พวกเราบรรลุธรรม ขอแค่นี้ ขอให้พวกเราได้เข้าใจจิตตัวเอง ได้บอก ได้กระจายธรรมะพระอาจารย์ออกไปให้มากที่สุดใครก็ตามที่ได้ฟังธรรมพระอาจารย์จะบรรลุธรรมทั้งหมดล้านเปอร์เซ็นต์ กระจายออกไป ไม่เสียตังค์สักบาท กดแชร์ออกไป เพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้แอปแดงแอปฟ้า พระอาจารย์พูดธรรมะทุกวัน บันทึกเทปให้พวกเราฟังทุกวันพูดให้พวกเราได้เต็มหัวใจ ว่าพวกเราไม่เกิดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วง พระอาจารย์และทีมนี่ รื้อสัตว์ขนใส่กันทุกวันเป็นอัตโนมัติด้วย ถ้าพวกเราอยากรู้พวกเราลอง มาฝึกให้มีญาณทัศนะเถอะนะเราจะได้เห็นว่าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเขาได้ ถูกช่วยอยู่ตลอดเวลาแหละ รับรองไม่เกิด ถ้าพวกเราเข้าใจนะสมมุตินะ พวกเราได้มา เห็นธรรมชาติหลังจากที่พวกเราจากร่างกายนี้ไปเห็นโลกแห่งวิญญาณ แล้วเราเห็นว่าโลกแห่งวิญญาณเหล่านี้เขาได้ บรรลุธรรมทั้งหมด พวกเราจะเกิดความรู้ตัวใหม่ขึ้นมาว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นเราจะไปกลัวอะไรทั้งนั้นใช้ชีวิตไปให้มีความสุขให้สบาย ให้ ให้ฟังธรรมทุกวัน ให้เข้าใจจิตตัวเองให้ได้ ใช้ชีวิตให้สบายอย่าไปโง่ทุกข์กับสิ่งใดอะไรเกิดแล้วก็ช่างมันอะไรได้มาแล้วก็ช่างมันอะไรเสียไปแล้วก็ช่างมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันช่างมันช่างมัน แค่อย่ามายึดในสิ่งใดๆมันจะเป็นความคิดมันจะคิดแบบไหนช่างมันมันจะนึกแบบไหนก็ช่างมันจะมีอารมณ์พอใจไม่พอใจช่างมัน มันจะรู้หรือไม่รู้มันจะอะไรรู้รู้แล้วก็แล้วไปรู้ คือมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอาการรู้นะ <laughs> ช่างมัน เมื่อพวกเราเข้าใจว่ายังไงเราก็ไม่เกิดนะมันจะไม่แคร์กับสิ่งใดๆมันแล้วมันจะไม่ทุกข์กับสิ่งใดๆด้วย จะไปทุกข์ทำไม เพราะฟังธรรมทุกวันรู้แล้วว่าทุกข์มันไม่มีตัวตนจะไปทุกข์ทำไม จะร้องไห้ทำไม จะไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกันทำไม มันจะไปเล่นกับไอ้เสียงนี้ทำไมมโนภาพอารมณ์อาการรู้จะเล่นกับมันทำไมเนี่ยนามธาตุเนี่ย มีแต่ผู้ที่โง่เขลานั่นแหละมันหลงยึดนามธาตุอยู่ได้หลงยึดรูปธาตุอยู่ได้ เมื่อพวกเราไม่โง่ยึดรูปธาตุนามธาตุมันก็ไม่ทุกข์มันก็ไม่เกิดมันก็แค่นั้น ถึงอยู่บนโลกวันนี้ก็อยู่แบบไม่ทุกข์ <laughs> มันจะเอาอะไรไปทุกข์ มันไม่มีเราเลย มันมีแต่อาการกระเพื่อมกระเพื่อมของมันอยู่เนี่ย ก็จบกัน ไม่เห็นยากลำบากตรงไหนธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆ นะก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พวกเราทั้งหลายผู้ที่ตั้งสัจจะเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่เกิดผู้ที่มีมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายผู้ที่มีอนัตตาเป็นสรณะขอให้แจ้งในธรรมบรรลุธรรมโดยเร็วโดยฉับพลันทุกคนทุกท่าน เทอญสาธุสาธุสาธุ